สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็ ผม แจ่วปลาแห้ง Betta ฟาร์มอนุรักษ์และพัฒนานะครับผมก็ วันนี้ครับให้อาหารตอนเย็นลูกปลานะครับ ชุดนี้ก็เป็น Yellow Corp นะครับ แต่กำลังลอกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพามาดูชุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นพวก Black Star นะครับ แต่ชุดนี้นะครับน้ำดำปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวนะครับเป็น Yellow ครับ Yellow Galaxy ครับ เยอะครับชุดนี้เยอะครับ ทำอีกเยอะครับปลา นะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนน้ำก็เลย ชัดหน่อยครับผม ไม่ต่ำกว่าสามร้อยตัวครับชุดนี้ นะครับ อันนี้ก็อะไรที่ไปช้อนมาวันนี้นะครับ ให้ลูกปลานะครับ เป็นอาหารชั้นดีนะครับผม ปลาโตเร็วครับผม ดูครับดูลูกปลาครับ เยอะครับผมเยอะชุดนี้เยอะครับ ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ